สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอาล่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับงานแฟนไซน์ของน้องออมนะกับ งานยูสลิงของพี่หลิงที่ปักกิ่งเนาะอันนี้เป็นคลิปที่เออัดล่วงหน้าไว้เนาะเพราะว่าเอ ติดภารกิจ นะคะก็จะ ยังไม่ได้ดูอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้นะคะว่า feedback จากทางแฟนๆที่เมืองจีนเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวนะคะ feedback จากแฟนๆที่เมืองจีนเนี่ยเดี๋ยวต้องรอสักระยะหนึ่งให้เขาแบบว่า ให้เขามาเมนกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับงาน fansign ของน้อง แล้วก็ งานยูสลิงของพี่หลิง แล้วเดี๋ยวเรามาดู feedback กันนะน่าจะเป็นคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้อะไรเอเราจะมาคุยอะไรกันดี ถ้ายังไม่คุยตรงนั้นเนาะ ในขณะที่เออัดคลิปอยู่นี้เอคิดว่าหลายท่านเนี่ยมีได้ดู ทางผ่านทางสื่อโซเชียลมากมายเลยนะคะ เก็บตกนิดๆหน่อยๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยกับงาน fansign น้องนู่นนี่นั่น ก็คงจะได้ความน่ารักของน้องหลิงน้องออมมาอีกเป็นกระบุงใดๆเดี๋ยวมีความคืบหน้าอัปเดตเดี๋ยวเออัพให้นะคะ ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง ไลน์ผลิตภัณฑ์สินค้า Always Wonder กันบ้างพอดีว่าเอไปเห็น พี่สาวจีนเขาเอามาจับ match จับอะไรกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วทำให้แต่ละคนแบบน้ำลายไหล เขาฝันหวานแล้วเอน้ำลายไหลเขาหิวหรือยังไงเอเขาอิจฉา นะคะเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันหน่อยว่าเขา mix and match ยังไงนะอ่ะก่อนจะไปดูกันยาวๆค่ะ ขออนุญาตตรงนี้เลยละกัน ใครที่เป็นขาประจำของ Shopee อยู่แล้วสามารถช็อปผ่านช่อง ATube ได้เลยนะคะสำหรับท่านไหนที่ซื้อที่ดูช่อง A เนี่ยผ่านทางคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กก็สามารถนะคะดูตรงมุมซ้ายล่างจอมันจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีนะคะสินค้านะคะโผล่ขึ้นมาก็จิ้มไปสักสินค้าใดสินค้าหนึ่งเดี๋ยวมันจะพาท่านเชื่อมต่อไปสู่แอป Shopee ค่ะ หลังจากนั้นท่านก็ค่อยไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลย ส่วนท่านไหนดูผ่านเวอร์ชันมือถือก็จะอยู่ใต้ล่างคลิป A เองนะคะ ก็จะมีคำว่า more MORE หรือว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอเหมือนกันค่ะลายผลิตภัณฑ์สินค้าที่ A เลือกสรรมาให้ ก็เลือกจิ้มลงไปเหมือนกันเลย นอกนั้นทำเหมือนกันเลยก็คือ พอเลือกจิ้มสินค้าใดสินค้าหนึ่งไปปุ๊บเดี๋ยวมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานค่ะ พาท่านเชื่อมต่อไปสู่แอป Shopee หลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการ ได้เลยในแอป Shopee จ้า เอาล่ะนะคะ คลิปนี้คืออะไรเอ เรื่องของเรื่องก็คือนะคะ เขาเป็น FC มีคนถามเขาว่าเธอเป็น FC LOS หรือเปล่า เป็นคลิปคู่หรือคลิปเดี่ยวเธอ ถ้าจะถามกันให้เข้าใจง่ายๆอะนะ เขาก็บอกเขาไม่เข้าใจว่า LOS คืออะไรเหรอเธอ นะว่า LOS คืออะไร LOS เคยเห็นกันไหมคะในสื่อโซเชียล เอเห็นบ่อยๆของทางโซเชียลจีนอะ เอไม่แน่ใจโซเชียลไทยใช้คำนี้หรือเปล่า เอก็อะไร loss loss รู้สึกมีนะ ของคนไทยมีบ้างเห็นเนอะ แต่คนจีนใช้กันเยอะ LOS วันหลังเผื่อเราเนาะไปเห็น เขารู้กันอยู่แล้วเอเหรอ เขาบอกว่า LOS ย่อมาจากหลิงออมแฟนนะคะ ถ้าภาษาจีนเขาบอกหลิงออมเฟินซือ ก็คือแฟนๆของหลิงออมนะ เขาบอกว่าเธอเป็น LOS หรือเปล่า เขาก็บอก LOS คืออะไรหรอ แล้วเขาพออธิบายเสร็จว่า LOS ก็หมายถึงแฟนคลับหลิงออมนะคะ เจ้าของโพสต์ก็เลยอ๋อ แต่สรุปไม่ตอบค่ะ เพราะว่าเอคิดว่าตอนนี้ประเด็นว่าเป็นคลิปเดี่ยวคลิปคู่มันเป็นประเด็นอ่อนไหวเซนซิทีฟเหมือนกันนะ เธอเป็นคลิปเดี่ยวหรือว่าคลิปคู่อะ ทำเอาบางคนซึ่งอาจจะเป็นคลิปเดี่ยวก็ไม่กล้าจะตอบอะไรออกไป กลัวเดี๋ยวคนที่ถามเป็นคลิปคู่เดี๋ยวจะสร้างความนะคะระเคืองใจได้ ก็เลยไม่กล้าตอบอะไรอย่างนี้ป่ะ เอว่าตอนนี้ประเด็นเกี่ยวกับน้องหลิงน้องออมอะมันอ่อนไหวเหมือนกันนะ เพราะมันหลายบ้านเหลือเกิน บ้านคู่บ้านเดี่ยว คนอื่นเขาก็เป็นเอ แต่บ้านอื่นเขาสามัคคีกันไหม คนอื่นเป็นไหม เขาตีกันอย่างนี้ไหมคะ <laughs> ยิ่งกว่านี้อีกเอหรอ ใครรู้ใครมีประสบการณ์ก็มาเล่าให้เอฟังหน่อยนะ เอเนี่ยเพิ่งมาตามหลิงออมเหมือนกันแหละนะคะ จากที่ไม่ได้ดูวงการบันเทิงอะไรก็เพิ่งมาตามน้องเขาก็เลยยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ เพราะมันเป็นธรรมชาติของแต่ละด้อมแต่ละบ้านหรือยังไง หรือว่ามันเป็นเรื่องปกติ หรือว่ามันเป็นเรื่องผิดธรรมชาติระหว่างบ้านคู่บ้านเดี่ยว ของเมืองไทยเอว่าเฉยๆเนาะ ก็ให้ความร่วมมือกันดีป่ะ ตามลักษณะนิสัยคนไทย น้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอกอย่างนี้ป่ะ เอเขาไม่มีน้ำขุ่น เขาจริงใจต่อกัน เขาร่วมมือกันตลอดใช่ไหม แต่ของน้องหลิงน้องออมนี่มันก็เนาะ และแถมเมนเดียวกันก็ยังตีกันเองอีกด้วยนะ ก็มีแบบแหมคุณอย่าไปพูดอย่างนั้นเลย คนทำงานด้วยกันเนาะ ยังไงมันก็เหมือนลิ้นกับฟันนั่นแหละ ใช่ไหม เอคิดนะ ทำงานด้วยกันแล้วยิ่งน้องมีอีเวนต์เยอะๆอย่างเงี้ย มันง่ายมากเลยที่มันจะแบบขัดใจกันเล็กๆน้อยๆ แล้วถ้าไม่เคลียร์ใจกันก็อาจจะนำไปสู่เรื่องใหญ่ได้ <laughs> นะคะ ใดๆใครรู้นะคะ อย่างที่เอถามเนอะ ใครรู้ ใครมีประสบการณ์บอกหน่อยก็ได้ บ้านอื่นคู่อื่นก็เป็นกันอย่างนี้ไหม คือไฟกันอยู่นั่นน่ะนะคะ ประมาณนั้นนะ เอก็อยากจะรู้นะ อ๋อ มีที่เอเห็นของคุณฝ้ายคุณโยโกะที่เมืองจีนก็ไฟกันเหมือนกัน และนั้นก็ไฟลามมาถึงที่ไทยด้วยใช่ไหม แสดงว่าหลิงออมอย่างนี้เป็นเรื่องปกติค่ะคุณ เอสรุปให้เลยละกัน คู่อื่นก็มี แต่ตอนที่เอเห็นไฟกันอะนั่นคือหลังจากเกิดเรื่องเกิดราว ขึ้นมาแล้วระหว่างคุณฝ้ายกับคุณโยโกะไงเขาก็เลยอาจจะเขม่นกันได้แต่ก่อนหน้าที่เมนเขารักกันดีอะแล้วแฟนเขาไฟกันหรือเปล่าอันนี้เอไม่รู้ใครรู้ใครทายมาบอกได้ คุณฟรีนน้องฟรีนน้องเบกกี้นี่ยังไงคะ เขาไฟกันไหมแต่ละบ้านของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยมีไหม แต่อันนี้ของเมืองไทยหนิงออมถามว่าไฟกันไหมไม่เห็นเนาะ เราตามสื่อโซเชียลเออยู่นอกๆเอก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไฟกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่จากโซเชียลเขาไม่ได้ไฟกันเนาะก็ต่างคนก็ต่างรันหน้าที่ตัวเองไปป่ะ แต่มีเมืองนอกอ่ะค่อนข้างแรงนะใครรู้ตรงนี้ก็มาแชร์กันได้คราวนี้แฟนเนี้ยเอเขาคาดกันนะ ในโซเชียลจริงเขาคาดกันไม่ตอบแสดงว่าเธอน่าจะ คลิปเดี่ยวพี่หลิง ทำไมเธอไปกล่าวหาเขาอย่างนั้นนะเธอทำไมต้องเรียกว่ากล่าวหา เอบอกแล้วมันชักจะค่อนข้าง sensitive แล้วว่าคลิปคู่คลิปเดี่ยวแล้วคลิปเดี่ยวเธอคลิปใคร นะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก เจ้าของโพสต์ไม่ตอบแต่ให้คาดเดาได้ก็คุณดูรูปข้างหลังของนางสิคะพี่หลิงยืนหราขนาดนั้น stand เขาเรียกอะไรนะ standee ใช่ไหม standee เมืองจีนไปเอามาจากไหนสั่งทำหรือยังไงอะไรเอไม่รู้เหมือนกันนะเอามาจากไหนก็ไม่รู้ เขาฮิตกันเนอะเอา standee พี่หลิงกับน้องออมกลับบ้านอันนี้ก็เป็นของพี่หลิง นะคะเขาบอกเขาใส่เสื้อเนี่ยเขาใส่แบรนด์ Always Wonder แล้วเขาจะมาโชว์นะวันนี้คลิปนี้เขาจะมาโชว์ว่า แต่งตัวยังไงให้ดูแพง หัวข้อน่าสนใจนะคะแต่ตามมาดูกันนี่แต่งตัวยังไงให้ดูแพงเคล็ดลับข้อแรก นะ ไม่ใช่ข้อแรกหรอกก็คือโดยรวมนั่นแหละสรุปนะคะเขาบอกเลยทริคง่ายๆคืออย่าแต่งแบบ simple เจอ simple อะแบบ เสื้อก็เบเบเบอะไรเบสิกแบบเสื้อง่ายๆแล้วก็กางเกงง่ายๆอย่าทำมันจะดูไม่แพงมันจะดูชิลไป นะถ้าเสื้อง่ายๆกางเกงต้องยากใช่เหรอ ให้แปลเข้าใจง่ายๆคือมันต้องมีอะไรมันต้องแบบมีอะไรช่วยกันเขาบอกอย่างเช่นถ้าข้างล่างเธออ่ะก็คือส่วนกางเกงส่วนด้านล่างเธออ่ะ มันแบบเบเบแล้วนะคะ ส่วนบนเธอ จะต้องไม่ใช่แบบเบเบ นะไม่งั้นมันจะดูแล้วมันไม่มีอะไรข้างบนเธอต้องมีลูกเล่น ในทางกลับกันนะ ถ้าข้างบนเธอเบเบเบสิกนะแบบ พื้นๆอะนะถ้าข้างบนเธอง่ายๆข้างล่างเธอต้องยากๆนะแบบแต่งสีสันอะไรไปเลยนะแล้วมันจะแบบว่าทำให้เธอดูแบบ ดูสวยแล้วก็ดูแพง นะอันนี้เขาบอกแล้วถ้ามาเจอในกรณีที่แบบ เบเบทั้งข้างบนและข้างล่างอะต้องแก้ยังไงอะเธอ แก้ง่ายมากเธอ เธอหา prop นะ เธอหา prop มาใส่ให้มันมีลูกเล่น แล้ว prop มันจะทำให้ชุดเบเบของเธอดูมีอะไรมากขึ้น เอาอะไรนะ เอาผ้ามาผูกคอ เอ้ย เอต้องพูดว่าไง ผูกคอ ไม่ใช่ผูกคออย่างนั้นนะ อย่าไปตีความอย่างนั้น เอาผ้ามาผูกคอที่เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันน่ะ ใช่ไหม เหมือนลูกเสือเนตรนารียุวะอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ารองเท้าคุณก็ต้องเด่น คือถ้าคุณ basic basic ทั้งตัวแล้ว prop คุณต้องมา prop คุณต้องทำให้คุณเด่น นะ เขาบอก โอเค ถ้าของเธอดูแล้วแบบว่ามันเบเบทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็พยายามทำให้สมมุติเสื้อตัวนอกเธอเบเบข้างในเธอก็ต้องมีอะไรเด่นๆออกมา ถ้าจะพูดอย่างเงี้ย ก็คือการ mix and match แหละ ถามว่าถูกไหมทริคนี้เอ สำหรับส่วนตัวเอ เอก็ว่าใช่ แต่ยกเว้นในวันที่เราไม่ค่อยได้อะไรมากจะเบเบทั้งตัวมันก็ไม่แปลกหรอก แต่มันก็จะดูไม่เด่น แต่ถ้าวันไหนคุณต้องการเด่น คุณก็ต้องเนี่ย แต่คุณก็อย่าไปเด่นทั้งตัว เดี๋ยวคนเขาจะเหวอได้ คุณก็ต้อง ตรงนี้เด่น คือวันหนึ่งเอาให้มันเด่นแค่อันเดียว ง่ายๆ อย่างคุณผู้หญิงอย่างเงี้ย ถ้าคุณเบทั้งตัวแล้ว คุณอาจจะมีตุ้มหูอะไรให้มันเด่นออกมา ผู้ชายก็เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็เจาะหูใช่ปะ เป็นต้นนะคะ ไหนมาดูคอมเมนต์ของนะ แฟนๆเขาว่ายังไง เขาบอกว่าอย่างนี้ คือมาดูทริคการแต่งกายยังไงให้ดูแพงนะคะ แต่ใดๆค่ะ นี่คือแบบอิจฉาตาร้อนอย่างเดียวเลยค่ะ คือไม่ได้ดูทริคอะไรของเธอเลย ฉันดูแล้วฉันอิจฉาตาร้อนอย่างเดียว คือตาแดงเลย ตาสีแดงเลย ก็คือตาร้อนนั่นแหละ อิจฉาตาร้อน คือเจ้าของโพสต์เนี่ย ถ้าใครนะ ตีความจุดประสงค์นัยยะที่มาทำอย่างนี้ก็คือ อยากขิงใช่ไหมคะ อยากขิงใช่ไหม ก็แค่อยากขิงอะ ประมาณว่ามีเสื้อหลายตัวเลยนะ แบรนด์ Always Wonder เนี่ย ก็เลยแกล้งมาทำทริคว่าแต่งตัวยังไงให้ดูแพงจะได้ดูกันทุกชุดเลยไงที่เขามีนะคะ ขิงกันทางอ้อมเดี๋ยวนี้ ขิงต้องมีแบบทางอ้อมด้วย จะมาขิงตรงๆมันจะง่ายไปต้องขิงแบบมีชั้นเชิงนะคะ เธอซื้อผ่านคนรับหิ้วเหรอเธอ ก็ยังมีคนอยากได้นะ แต่ก็ยังไม่กล้ารับหิ้ว เจ้าของโพสต์เลยบอกใช่ ฉันให้คนรับหิ้วมานะ เธอ ทำไมเธอไม่ขิงเรื่อง standee ข้างหลังเธอด้วยล่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ทำไมไม่ขิงให้หมดไปเลยนะ ฉันก็อยากจะรู้ว่าเธอได้แต่ไหนมา standee ข้างหลังอะ ใครๆก็อยากรู้นะ คือมันแย่งซีนหมดเลยอะ แย่งความเด่นหมดเลยนะคะ ไหน อันนี้บอกว่า เธอ สิ่งเหล่านี้ที่เธอพูดมาคือทั้งหมดทั้งมวลจุดประสงค์คำเดียวประโยคเดียวคือจะขิงใช่ไหม นะ แล้วเธอก็ทำสำเร็จ ฉันอิจฉาตาร้อนมากจ้า นะ เจ้าของโพสต์หัวเราะนะคะ ประมาณว่า ไม่รู้ว่าคุณไปตีความหัวเราะเขาละกัน คือในที่สุดก็โดนจับได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าเขามีความใจจริง คุณว่าไง คุณว่าไงว่าเขาใจจริงมาในการที่จะมาแบบมาอวดทริคการแต่งกายยังไงให้ดูแพง แต่เอว่านะ เปอร์เซ็นต์ขิงก็เยอะนะ อันนี้ถามว่า เธอถามหน่อยสิ เธอเป็น lost หรือเปล่า LOS ที่เออธิบายไปตอนแรก เธอเป็น lost หรือเปล่า นะ เจ้าของโพสต์ก็เลย lost คืออะไรเหรอเธอ LOS ก็บอก เอ้า LOS ก็คือหลิงออมแฟนไง เขาเรียก LOS กัน ก็บอก อ๋อ อ๋อ อย่างนี้หรอ ไม่ตอบค่ะ พูดแกล้งแกล้งอย่างนี้เลย อ๋อ อย่างนี้หรอ นะ แล้วไม่ตอบต่อว่าเป็น LOS หรือเปล่า คลิปคู่เปล่า นะคะ มีคนหนึ่งเข้ามาตอบให้ สงสัยเจ้าของโพสต์จะเป็นคลิปเดี่ยวพี่หลิง คือตอนนี้แต่ละคนต้องระวังแบบล่าแม่มด หรือว่าทัวร์มาลง อะไรอย่างเงี้ย คือเกรงว่าจะทำโน่นก็ผิด นี่ก็ผิด นั่นก็ผิด ถามเอเป็นไหม เอก็เป็นนะ บางทีเอไปหาคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วเอามานำเสนออะไรอย่างเงี้ย บางทีก็พอน้องหลิงน้องออมยิ่งดังอะ ความเซนซิทีฟหรือความอ่อนไหว ซึ่งเขาก็มีประเด็นกันอยู่แล้ว ไม่ใช่หลิงออมนะ หมายถึงว่าตัวแฟนคลับแต่ละบ้านเองอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตัวแฟนคลับเองก็เหอะ เนื่องด้วยแบบความรักความชอบหลิงออมขั้นสุดเลยนะ ก็เริ่มแบบว่า อะไรนิดอะไรหน่อยบางทีก็จะเป็นกระแสได้ ตัวน้องหลิงน้องออมก็เจอเยอะ เขาเรียกแรงต้านป่ะ แรงต้าน ซึ่งถ้าผ่านแรงต้านไปได้คนนี้บินฉลุยเลยเนาะ ใช่ไหม อันนี้นอกเรื่องนะ เอไป inter fan ท่านหนึ่งอ่ะ เขาก็หายไปใช่ป่ะ เพิ่งหายไปเอง 2-3 วัน เอก็ เอ๊ะ เขาไปไหนคนนี้ก็เขียนดีนะคะ คุณพี่ เขาเขียนดีอะนะ แล้วเขาก็หายไป ตอนแรกเขาบอก แล้วเอก็ไปตามดู เอ้า เขาเขียนลาแล้วอะ เขาบอก เขาขอลาจากแฟนเบส จะว่าแฟนเบสหรอ คือเขาไม่ได้อยู่บ้านไหนทั้งสิ้นนะ ไม่ได้เป็นแบบสมาชิกบ้านไหน inter fan จริงๆนะ ไม่ใช่คนจีน เขาบอกว่าเขาขอลาออกจากการเป็นแฟนคลับหลิงออมแล้วนะ ต่อไปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่บอกเหตุผลนะว่าทำไมเขาไป เอเห็นหลายคนนะคะ บางครั้งเออาจจะตามเขาอยู่แล้วอยู่ดีเขาก็หายวุบไปเลยอ่ะ มีมาตั้งแต่ประมาณต้นปีแล้ว ค่อยๆมาเรื่อยๆ คนเก่าๆที่เคยรู้จัก อะไรเขาเรียกอะไร รู้จักมักคุ้นอะ เห็นกันตั้งแต่หลิงออมดังใหม่ๆ เห็นตั้งแต่ใจซ่อนรักจบใหม่ๆ แล้วก็ดังพลุแตก เห็นตั้งแต่หลิงออมไปงานแฟนมีตครั้งแรกที่ต่างประเทศ คือตามติดกันมาตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ บางคนเขาก็มาลานะ ลาดีๆบอก ต่อไปฉันไปแล้วนะ ฉันไม่อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนก็ ไม่ลาหายไปอย่างแบบเดินออกจากไปอย่างเงียบๆ ฟังดูแลดูใจหาย แต่ว่าถามว่ามันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วแหละนะคะ แต่ถามว่าใจหายไหมก็ใจหายเนาะ หายไปไหนเอไม่รู้ แล้วเขายังจะติดตามน้องอยู่ไหมไม่รู้ แต่เขาใช้คำว่าขอลาออกจากแฟนดอมแล้ว ไม่รู้ดิ แต่ตอนนี้ที่เอเห็นในโซเชียลจีนเริ่มมานะ คือคู่คุณ Enjoy อะ ที่เล่นอะไรนะ รินไม่มีวันรักเหรอ ใช่ไหม รินไม่มีวันรักอะ คู่ชื่ออะไรนะ จูน คุณจูนกับคุณ Enjoy ใช่ป่ะ รู้สึกแม่จีนชักชอบ แล้วเอก็ไปดูใช่ป่ะ คือเอยังไม่แน่ใจว่ามันจะมีตลกตลกอยู่คนนึงอ่ะ ใช่น้อง Enjoy ป่ะ เอเห็นแม่จีนพูดมาหลายครั้งแล้ว เขาบอกว่าเขาชอบน้อง Enjoy แล้วเขาก็มันเป็นเคมีใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เท่าที่ดูดราม่ายังไม่ค่อยเยอะป่ะ เยอะไหม ไม่รู้ เอก็ไม่ได้ตาม แม่จีน แล้วแม่จีนคนที่ชอบเนี่ยหลายคนเลยนะ เอไปดูเนื้อหาเก่าๆเขา และปัจจุบันก็ยังมี LingOrm แล้วก็แทรกมาด้วยคู่นี้นะคะ เขาบอกตอนนี้เป็นซีรีส์วายขึ้นอันดับ1เลยเหรอ อันนี้เอก็วันนั้นอ่านมาแต่เอไม่รู้เขาเก็บสถิติถึงวันไหนนะ ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน แต่ก็แม่จีนก็ชอบคู่นี้เหมือนกันนะคะ คุณจูนแล้วก็คุณ Enjoy ชอบ ก็ขอแสดงความยินดีกับนะคะ อีกหนึ่งคู่สาววายเนาะ ที่ไปตีตลาดจีนเริ่มตีตลาด แม่จีนเริ่มชอบเริ่มพูดถึง คอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะคะ ก็ยังไงล่ะ มันก็อย่างนี้แหละ วงการบันเทิงเนาะ แล้วก็วงการอื่นด้วยไหมก็ด้วย แต่ว่าวงการบันเทิงจะเร็วกว่าวงการอื่น หรือเปล่า แต่โลกยุคนี้ก็เปลี่ยนเร็วอะเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ มีเงินมีทองเก็บไว้ดีๆนะคะ เพราะมันเวลาทองมันยิ่งเร็วกว่าสมัยก่อนอีกอะ ยุคทองที่เราจะโกยๆๆอะเนาะ เห็นตอนนี้ได้เยอะๆนะ บทมันจะหายมันหายเลยนะ ประมาณนี้แหละ วันนั้นเออ่านที่ไหนอะ คุณมาริโอยังบ่นเลย งานน้อยลงอะ ขนาดคุณมาริโอนะ แต่ก็นั่นแหละ คุณมาริโอก็ถือว่าอยู่มายาวนานแบบว่า โอ้โห สุดๆแล้ว แต่คุณมาริโอไม่แก่เลยเนาะ ยังกับสตาร์ฟหน้าไว้เลยไปทำอะไรมา แล้วก็ดูไม่ได้เหมือนฉีดเหมือนอะไร แต่ก็คงมีแหละนะ ก็คงมีแบบว่าฉีดไม่ฉีดไม่รู้ แต่ว่าดูแลรักษาเข้าคลินิกอะ แหม เขาใช้หน้าตาทำมาหากินใช่ป่ะ ใดๆคือรักษาดูแลตัวเองได้ดีมากๆ หน้าเด็กตลอดกาล หรือว่าโดยจีนมันก็ถ้าหน้าทรงนี้มันจะไม่ค่อยแก่อยู่แล้วก็ด้วยอะเนาะ ที่จะบอกก็คือตอนเนี้ยเศรษฐกิจมันอ่อนไหว มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา นะคะ ก็หาเงินได้เยอะก็ต้องเก็บเงินให้ได้เยอะ หลายๆคนติดกับดัก เอไม่ได้หมายถึงน้องหลิงน้องออมนะ เอพูดทั่วไปที่เออ่านมาก็คือหาเงินได้เยอะนะคะ ภาษีสังคมก็เยอะตาม เช่นบ้านรถอะไรมันก็ต้องไม่ให้น้อยหน้ากับเงินที่เราได้เนาะ เพราะว่าเขาจะเอาพวกนี้ไปอะไรแบบว่าต่อยอด หาเงินเพิ่มอะไรก็ว่าไป บางคนเขาก็ใช้การต่อยอดทางงานเขาผ่านทาง นะคะ ไลฟ์สไตล์ที่ดูหรูหราอย่างที่เราก็ทราบกัน นะ ก็นั่นแหละ จะบอกอะไรจะบอกว่าใจหาย จุดประสงค์อันนี้ก็คือบอกว่าจะใจหาย มีแฟนคลับค่อยๆออกไป แต่ไม่ได้ว่าค่อยๆออกอย่างนั้นนะ คือคนเราเนอะมันก็ต้องบางทีตอนนี้โฟกัสเราอยู่ที่นี่ นะคะ แต่พอมันมีอะไรอะไรใหม่ๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย บางทีโฟกัสเราค่อยๆหลุดไป แล้วก็ค่อยๆหันเหไปทางโฟกัสอื่น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้หรอ แฟนคลับชาวไทยนะคะ แฟนพันธุ์แท้หลิงออม ทำได้คือสามัคคีกันเข้าไว้นะคะ นอกบ้านจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเราจะไม่ค่อยชอบหน้าคนไหนอะไรใดๆ แต่แฟนๆชาวไทยต้องสามัคคีกันไว้นะ ถ้ายังอยากจะรักและสนับสนุนน้องลิงน้องออมต่อไป พยายามหลีกเลี่ยงเรื่องราวดราม่า อย่าไปแบบ ผสมโรงกับทางใครที่เขามีปัญหาไปด้วยบางทีมันแลดูก็น่าเบื่อเหมือนกันนะเนาะ โห อะไรอย่างนั้นอยู่นั่นอะไรอย่างเงี้ย จำได้ตอนที่น้องแบบว่า โอ้โห แรกๆเลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่สนุกแล้วมีแต่อะไรที่ใสๆ แต่ตอนนี้ดราม่าก็เยอะเหมือนกันนะเนาะ ก็ไม่เป็นไรอะค่ะ ก็ดังแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละ อ่ะ มาต่อถึงคลิปแล้วกัน นะ คนเนี้ยเขาโดนถาม ว่าเป็น LOS ไหม หลิงออมแฟนไหม เขาก็เลยถาม LOS คืออะไรหรอ ก็เลยได้รับคำอธิบายว่าคือ LOS หมายถึงแฟนคลับหลิงออม เขาก็เลยบอก อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เนี่ยเขาพูดอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ตอบว่าเขาเป็น LOS หรือเปล่า ก็คือเขาคลิปเดี่ยวพี่หลิงแหละ แหม standard เดี่ยว เอ้ย standard อะไรล่ะ standee เดี่ยวสักขนาดนั้น เขาอาจจะอยากได้ของน้องออมก็ได้ แต่ว่าสิทธิ์มันจำกัด หรือว่าแบกมาไม่ไหวอะไรใดๆก็ได้ ใช่ มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ แต่เขาไม่ตอบ เขาพูดแค่เนี้ย แต่ถ้าใดๆ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นแฟนคลับน้องออมด้วยอย่างเงี้ย เขาก็ต้องใส่เสื้อ ด้วยสิ แต่นี่ เขาใส่แต่ always wonder เขาอาจจะทำในคลิปถัดไปหรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะคะ ทุกอย่างเป็นไปได้หมด นะ แล้วก็เลยมีอีกคนนึงเข้ามาบอกถามทำไม เธอไปถามเขาทำไมว่าเขาเป็นคลิปคู่คลิปเดี่ยว ถามทำไมนะคะ บางทีมันก็ไม่อยากตอบอะเนอะ เดี๋ยวตอบไปก็ไม่รู้จะโดนดราม่าอะไรเปล่า เนาะ ใช่ไหม เขาบอก โอ้โห standee สักขนาดนี้แหละ standee พี่หลิงสักขนาดนี้แหละ ยังจะถามอีกนะ เขาบอก อย่าคิดนะ ว่าเธอกำลังจะ show off อะไรอยู่อะว่าเธอกำลังจะขิงอะไรอยู่ แต่ทำไมอะที่ฉันสั่งไปมันยังไม่มาเลย นั่น คนจีนเพิ่งจะเริ่มทยอยได้รับสินค้าพี่หลิงเองนะ คอลเลกชันไหนไม่รู้แล้วอะนะ เพราะว่ามีเปิดรอบใหม่ด้วยนี่คะ เห็นน้องหลิงมีเปิดรับออเดอร์ใหม่ด้วย นะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าล็อตไหนนะ อันนี้บอก อ๋อ เนี่ยเหรอที่การแต่งตัวของ AW ก็คือ Always Wonder พี่หลิงนะ อีกคนนึงเข้ามาบอก เธอ ฉันขอลิงก์กางเกงดำอันแรกในคลิปเธอหน่อยสิ นะ เธอเข้าไปที่นี่เลยนะ แล้วไปสั่ง นะ ก็คือเขาก็บอกป้ายยากันนะคะ ว่าเธอไปสั่งคนนี้สิ นะ ของได้แน่ได้ชัวร์อะไรอย่างเงี้ย นะ คนนี้ก็มาถึงก็บอกขอลิงก์กางเกงขาวด้วยครับ นั่น ขอกันใหญ่ คือเห็นอะไรสวยก็อยากจะไปตามๆขอพิกัดนะคะ บอก โอ้โห ฉันสงสัยว่าเธอกำลังจะขิงฉันนะ ในขณะที่ฉันไม่มีสักตัวเลย คือแบบเสื้อผ้าพี่หลิงเยอะมาก แบรนด์พี่หลิง ในขณะที่ฉันไม่มีสักตัวเลย แสดงว่าเธอขิงนะ อันนี้บอก เอาจริงนะ อาจารย์เองก็ดูหล่อเหลานะ หน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ย ไหน อันนี้บอก โอ้โห เสื้อผ้าเธอเยอะมาก เยอะมาก นะ เอาเป็นว่าคุณว่าเจตนาเขาคือขิงหรือเปล่า ขิงข่าตะไคร้ ต้องถามน้องออมใช่ไหมเรื่องขิงขิงเนี่ย นางเก่ง นางเก่งนะคะ ก็เอาล่ะ คลิปนี้นะ ใจหายไม่ใจหายไม่รู้ล่ะ แต่เราก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ แล้วก็พยายามอย่าทะเลาะกันนะคะ ต้องท่องไว้สติ สติ สติ พยายามนะ ตรงไหนที่เราไปอ่านไปฟังอะไรไม่สบายใจ เราก็อาจจะสคิปข้ามบ้างก็ได้ อย่างบางเนื้อหาของช่อง A ที่เป็นดราม่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครจิตตกไม่พร้อมรับอะไรที่อ่อนไหวแล้วเข้ามาหาหลิงออมจะมาหาความสดใสมาเยียวยาจิตใจนะ ถ้าเอไม่ลืมเอก็จะเตือนไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลย จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลากันนะ ถ้าเป็นเนื้อหาที่ท่านชอบก็ค่อยตามต่อที่ฮิวใจ เอก็เข้าใจแหละ สถานการณ์ตอนนี้มันแลดูแบบว่า มันดูแลดูแบบอึมๆคึมๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยคนอยากจะหาอะไรที่มันเยียวยาจิตใจฮิวใจก็มีหลิงออมนี่แหละนะคะ นะ หลิงออมจะเยียวยาทุกสิ่งใช่ป่ะ ใช่ไหม ก็เดี๋ยวมารอดูกันละกัน แล้วก็นะใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ